ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยชาวประชาจงมีสุข ไร้โรคากายหรรษาใจไม่ทุกข์ อุดมสุขสมบูรณ์พูนทวี ขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ชีวิตผู้คนจงสุขี ให้เริงรื่นเกษมสันต์ชั่วชีวี ต่างเปรมปรีทั่วถ้วนในหมู่ชน ปี 68 ปีมะเส็งเบ่งบานจิต ทั่วสารทิศให้ร่ำรวยทั่วแห่งหน ทวยเทพไท้ลงมาบันดาลดล ชื่นกมลทั่วหล้าชาวประชา กิจการงานรุ่งเรืองแลรุ่งโรจน์ ผลประโยชน์มากล้นเหลือคณา ไปหนใดคนต้อนรับสุขหรรษา สมปรารถนาดังที่คิดได้ดังหวัง มีลูกหลานเจริญเพิ่มพูนผล เกิดเป็นคนที่ดีมีพลัง มีพ่อแก่แม่เฒ่าช่วยปลูกฝัง ต่างเชื่อฟังคำสอนและถ่อมตน ขอสิ่งดีทั่วสากลในโลกหล้า ชาวประชาคนไทยทั่วแห่งหน หลุดจากห้วงบ่วงทุกข์ที่กังวล ขอกุศลผลบุญค้ำจุนเทอญ